สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KPN Studio and Music นะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆนะครับ ที่จะมาบอกกล่าว บอกกล่าวเล่าแจ้ง แด่สมาชิกที่รับชมติดตาม KPN Studio อยู่โดยเฉพาะยิ่งท่านที่ทำ YouTube หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ในเรื่องราวต่างๆ ช่องต่างๆของท่านนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเริ่มมีแอปบางแอปนะครับเข้ามามีบทบาทและแทบจะแซงหน้า YouTube ไปแล้ว ซึ่งผู้คนเนี่ยใช้กันเยอะมากเลยนะฮะ ผมเองก็แอบไปแอบดูแอบชมแล้วก็ชอบของเขาอยู่เหมือนกันก็คือแอป TikTok นั่นเองนะครับแอป TikTok นะฮะมีบทบาทมากเลยทำให้ YouTube เนี่ยเริ่มเงียบๆซาๆเหงาๆไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ พอเรื่องนี้เองครับ ทำให้ทาง YouTube เนี่ยนะครับได้มีการเพิ่มโหมด หรือว่าเพิ่มฟิวเจอร์ฟิวเจอร์หนึ่งขึ้นมาเพื่อมาต่อสู้กับ TikTok นั่นเอง นะครับหลายคนเปลี่ยนไปใช้ TikTok เยอะมากเลยนะฮะทีนี้เนี่ยทาง YouTube ก็ได้เห็นความสำคัญ นะครับเขาก็เลย สร้างโหมดโหมดนี้ขึ้นมาเพิ่มโหมดฟิวเจอร์ นะครับ เขาเรียกว่า YouTube Short หรือว่าวิดีโอสั้นไม่เกินหนึ่งนาที นะครับขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับ TikTok นั่นเอง หลายคนเริ่มหานะครับเข้าช่องตัวเองแล้วหาเอ๊ะมันอยู่ไหนกันแน่ นะครับไม่มีเลยนะหายากมาก เพราะว่านะฮะไม่ได้มาไม่ได้ศึกษาหรือว่าดู จากคลิปวิดีโอต่างๆวันนี้เนี่ยนะผมก็เลยอยากจะมา บอกกล่าวเล่าแจ้ง นะครับเรื่องดีๆแบบนี้ให้กับสมาชิก KPN Studio นะผมได้ทดลองใช้ มาหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับ YouTube Short หรือว่าวิดีโอสั้นมีความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับทำได้แค่นั้นหนึ่งนาทีมากกว่านั้นไม่ได้ แล้วจะทำไปเพื่ออะไรล่ะ นะครับมีหลายช่องหลายคนที่เขาไปใช้แล้ว แล้วก็ทดลองใช้แล้วมาบอกกล่าวต่อนะครับว่า YouTube Short เนี่ย เป็นการทำวิดีโอสั้นที่ทำให้คนเนี่ย มาติดตามได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น นะครับง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าผมลองทำดูเมื่อ วันสองวันนี้เองนะครับผมก็เอ๊ะรู้สึกว่า มันมียอดการติดตามเพิ่มขึ้น เร็ว ขึ้นอยู่เหมือนกันนะ นะครับแต่ต้องดูกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ารู้สึกได้ว่ามีนะครับมี ยอดติดตามหรือว่า subscribe เพิ่มขึ้นเร็วขึ้น เอออันนี้เริ่มรู้สึกได้เริ่มเห็นเห็นชัดขึ้นนะครับ อ่าช่องผมก็เองก็ยังยังมีไม่เยอะนะครับ พอลองมาลองทำดู นะครับเออรู้สึกยอด subscribe แล้วก็ยอดการชมเนี่ยนะครับเทียบกับหลายๆคลิปคลิปแล้วเนี่ยเอ้ยมันมันเร็วขึ้นจริงๆนะครับอย่างเช่นคลิปนี้นะครับผมเพิ่งทำวันนี้เองตอนบ่ายวันนี้เองปกติหนึ่งวันผมไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับหนึ่งวันก็อย่างเก่งก็สี่สิบห้าสิบ นะครับ แต่ว่าเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงมาเนี่ยนะครับคลิปนี้เพิ่งทำไปเนี่ย มียอดเข้าชมแป๊บเดียวเองนะครับจะร้อยแล้วนะฮะ สำหรับช่องเล็กๆที่มีคนติดตามไม่มาก นะครับก็เลยอยากมาบอกกล่าวเล่าแจ้งไปดูที่ว่าเขาตั้งโหมด อ่า YouTube Short ยังไงนะหลายคนที่ยังไม่ตั้งเนี่ย นะครับ <coughs> อาจจะยังไม่เจอ แล้วหลายคลิปผมเห็นคลิปที่มาบอกกันเนี่ยเป็นคลิปสอนการตั้งค่าจากมือถือ นะครับผมยังไม่เห็นไม่ค่อยเห็นคลิปการตั้งค่าจาก โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ พี ซี อ่า พี ซี นะครับก็เลยอยากจะเอาวิธีการตั้งค่าใน พี ซี หรือคอมพิวเตอร์เนี่ยมามาพูดกันมาบอกกันนะครับ วิธีการตั้งค่าก็คือเข้าไปที่หลังบ้านของเราก่อนหลังบ้านของเราก็คือช่อง YouTube ของเราเนี่ยนะครับเข้าไปที่หลังบ้านที่ YouTube โดยเข้าไปที่โคมนะฮะเข้าโคมนะฮะ <coughs> แล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube Studio นะครับ YouTube Studio พิมพ์ขึ้นมานะครับ YouTube Studio และขึ้นมา แล้วก็คลิกไปที่ YouTube Studio นะครับ <coughs> รอสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้ อ่านะครับเดิมทีเนี่ยในโหมดนี้ข้างล่างเนี่ยเราจะไม่เห็นเครื่องมือตัวนี้นะฮะหลายคนมักจะเรียกว่าไม้กายสิทธิ์เนี่ยนะฮะเดิมทีไม่มีของผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับพอเข้าไปตั้งค่าแล้วเนี่ยมันถึงเจอ นะครับเข้าไปตั้งค่าแล้วเจอทีเนี้ยเข้ามาหลังบ้านตรงนี้ เข้ามาที่ไม้กายสิทธิ์นี้นะครับคลิกหนึ่งครั้ง ที่ไม้กายสิทธิ์นี้นะครับ อ่าตรงหน้านี้เดิมทีจะยังไม่มีนะครับวิดีโอสั้นเนี่ยยังไม่เปิดใช้งาน พอคลิกไม้กายสิทธิ์แล้วเนี่ยมันจะมีการมาคลิกตรงนี้ คำว่าเพิ่มส่วนนี้ครับเครื่องหมายเพิ่มส่วน คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็สังเกตว่ามันจะมีตัวหนังสือสีเข้มๆเนี่ย ในลายนี้นะครับเดิมทีวิดีโอสั้นตรงนี้ก็เป็นสีเข้มเหมือนกัน ทีเนี้ยถ้าเราจะเปิดการตั้งค่าใช้ YouTube Short เนี่ยเราต้องคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วตัวหนังสือมันก็จะ ดู จางๆลงแสดงว่าเริ่มเปิดใช้แล้วนะพอเปิดใช้แล้วนะครับเราก็เริ่มนะครับ ทำ YouTube Short คือถ่ายวิดีโอเป็นแนวตั้ง นะครับจากมือถือโดยตั้งค่า นะครับซึ่งการตั้งค่าหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นการตั้งตั้งค่าแบบหนึ่งนะฮะไม่ตั้งเหมือนที่เราถ่ายทำทั่วไปนะครับซึ่งเดี๋ยวโอกาสข้างหน้าเนี่ยนะครับจะมาแนะนำกันว่าต้องตั้งค่า เป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ ทำยังไงนะอย่างผมทำเนี่ยนะครับมาหลายมาหลายคลิปเนี่ย นะครับเป็นการตั้งค่าทำ YouTube Short นะวิดีโอสั้นๆขึ้นมา อย่าง อย่างตัวนี้นะครับ
แสงเมืองขอพัด พ พับพับพับแป
อันนี้นะครับเป็นวิดีโอสั้นๆ ซึ่งแป๊บเดียวเองยอดยอดการชมเนี่ยถือว่าเร็วอยู่นะฮะสำหรับช่องที่มีคนตามยังน้อยอยู่เนี่ยฮะแป๊บเดียวเนี่ยก็เป็นร้อยเนี่ยก็ถือว่า ไม่ธรรมดาแล้วก็ต้องดูต่อไปแล้วก็ยอดรู้สึกยอดมียอด คลิกแต่คลิกติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้น นะ นะอยู่เหมือนกันนะครับลองไปทำดูนะครับลองไปตั้งค่าดูนะฮะทำ YouTube Short หรือว่าวิดีโอสั้นๆเนี่ยมาต่อสู้กับ TikTok นะเขาบอกว่าจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยช่องของเรามีคนตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็อยากให้ลองไปทำดูนะครับเผื่อว่านะจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะมีเรื่องที่จะมาบอกกล่าวกันแค่นี้ นะครับอ่าก็ยังทำหลายๆคอนเทนต์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงการใช้ Cubase นะครับการทำแอนิเมชันสื่อสาระการเรียนรู้ นะครับแล้วก็บันเทิงยังเหมือนเดิมนะครับก็มีหลายเรื่องเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะฮะก็กด Subscribe กดติดตามเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมาแนะนำเรื่องของการทำ คลิป YouTube Short แล้วก็ใช้แอปอะไรมาทำ YouTube Short จึงมีนะลูกเล่นอะไรแบบนี้นะถ้าชอบก็มารับชมติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมแล้วก็ติดตามขอให้มีความสุขแล้วก็ ประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณแล้วก็ สวัสดีทุกท่านครับ